พี่กบมาเที่ยวชมสวนพี่ยศนะวันนี้ก็เอาตัว แอปซ่านะพี่เขาสั่งชุด แบบแกลลอนนะฮะสามแถมหนึ่ง ก็วันนี้เอามาส่งให้พี่เขานะก็แปลงนี้ใช้แอปซ่า หมดไปสองแกลลอนแล้วนะครับ นะก็สั่งเพิ่มนะครับ เป็นสวนอยู่ที่ตำบลน้ำใสเอ้ยตำบลน้ำเป็นอำเภอบ้านน้ำใสนะฮะอยู่อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยอง อ่าเป็นสวนที่มีการปลูกนะครับ อ่า ตรงนี้เมื่อก่อนเนี่ยเป็นมูซังคิงแต่เขาเปลี่ยนต่อจากมูซังคิงมาเป็นหนามดำโอชี ประมาณสามร้อยต้นนะครับนี่หนามดำนะครับประมาณปีกว่าๆก็เปลี่ยนจากมูมาเป็นหนามดำนะฮะสามร้อยต้น ส่วนพี่ยศนะครับ นี่ครับหนามดำ อ่าพี่กบก็เลยทำคลิปสั้นๆประมาณนี้พาเพื่อนดู นะครับ อันนี้ก็เริ่มมีดอกแล้วนะมีเห็นดอกแล้วบ้างแล้วแต่ว่ามันมอง ด้วยสายตายากนิดหนึ่งต้นใหญ่นะครับ อันนี้ก็หนามดำโมยฉีนะหนามดำนะเขาเอา ไอ้นี่ออกนะครับอ่ามังคุดออกนะครับก็ ตอนนี้ก็เป็นหนามดำหมดเลยนะสามร้อยต้นนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเป็นแปลง ของพี่ยศอยู่ที่น้ำเป็น เขาชะเมาจังหวัดระยองนะครับ นี่ ต้น หนามดำกำลังสวยเลยนะพี่กบให้ดู นี่ฮะ กำลังสวยเลย นี่ครับหนามดำโวยฉี แล้วก็มีหมอนทองต้นใหญ่นะครับ อ่า เดี๋ยวกบก็จะ มา ส่งตัวแอปซ่า นี่ครับแอปซ่าเป็นแกลลอนนะครับสามแถมหนึ่งตัวนี้สามแถมหนึ่งนะครับ นี่ฮะ ก็วันนี้ก็ขอ ทำคลิปประมาณนี้ครับเพื่อนๆ